สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้ผมจะมาแนะนำการหาเชื้อเพลิงอินทรีเทพนะครับที่ใช้ในการอัพปีก ก็สามารถหาที่ไหนได้บ้างนะครับ อันดับหนึ่งเลยครับ สามารถหาได้จาก quest ปราบปรามนะครับ นี่ครับ quest ปราบปรามเราก็จะได้เพชร ผูกติดมานะครับ เพชรผูกติดนี่เราสามารถไปซื้อ เชื้อเพลิงอินทรีเทพได้ครับ เราก็เข้าไปที่ร้านค้าครับประเภทผูกติดนะครับ ซื้อเลยครับเชื้อเพลิงอินทรีเทพ ยิ่งเพชรเยอะเราก็ซื้อได้เยอะนะครับ อันละสามสิบเพชรผูกติดนะครับ นี่ครับ ซื้อมาเก็บไว้ก่อนนะครับค่อยอัพทีเดียว ลำดับที่สองเราสามารถ หาได้จากการลงดัน Deimos Tower นะครับ เราก็ไปที่กิจกรรมครับ อันล่างสุดครับ Deimos Tower นะครับ ทุกๆห้าชั้นที่เราผ่านเราจะได้ เชื้อเพลิงอินทรีเทพหนึ่งอันครับ แต่ถ้าผ่านครั้งแรก เราจะได้เลย หกอันครับ นี่ชั้นห้าได้หกอันถ้าชั้นยี่สิบ แปดอัน นี่ครับ ถ้าเราผ่านหมดทุกดันแล้วเราก็สามารถกดทำลายล้างได้เลยครับวันละรอบครับวันละครั้งเราก็จะได้เชื้อเพลิงอินทรีเทพมาเก็บไว้ เพื่ออัพปีกทีเดียวเลยครับ การอัพปีกทีเดียวถ้าโชคดีเราก็จะติด ปื๊ดไปเลยครับเหมือนข้ามขั้นนะครับ ข้อดีของการอัพทีเดียวนะครับ เก็บไว้แล้วอัพทีเดียว หลายคนสงสัยว่าเอ๊ะเราจะหาเพชรผูกติดได้ที่ไหน นี่ครับไปที่คริสตัลเลยครับ อันล่างสุดนะฮะ ไปเก็บ เพชรสีฟ้าครับ แต่เข้ามานี่ต้องระวังหน่อยฮะตีกันอุตลุดเลย ผมก็เก็บเก็บอันนี้ก่อนนะครับเพื่อเป็นการสาธิตนะครับ นี่ครับสีนี้ครับเก็บ เพชรไปซื้อเชื้อเพลิงอินทรีย์ ที่ร้านประเภทผูกติดนะครับ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ กับสายฟรีนะครับ ก็หาเรื่อยๆครับได้เรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องรีบครับถ้ารีบไปเดี๋ยวเบื่อครับเกมพวกนี้ ครับสำหรับวิดีโอนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับใครถูก